สวัสดีครับ ส่งงานเขียน program ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ลูกค้าจะมีตู้ control เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็นำไปต่อขนานกับในส่วนของ selector switch นะครับ โดย selector switch เนี่ยก็จะมีในส่วนของ ปั๊มประปาแล้วก็ปั๊มบาดาลนะครับ แล้วก็จะมีอีกสวิตช์หนึ่งเนาะเป็น manual นะครับ ก็ หลักการทำงานของเครื่องนี้ครับ ก็จะทำการเช็คลูกลอย ถังที่ 2 ก่อนนะครับ ถังด้านบนนะครับ ว่าระดับน้ำต่ำ กว่าที่ตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าระดับน้ำต่ำกว่านะครับ ก็จะมาเช็คลูกลอยด้านล่างครับ ว่าถังพักด้านล่างเนี่ย น้ำประปา น้ำเขาเต็มถังหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มนะครับ เขาจะเลือกไปใช้เป็นน้ำบาดาลแทน แต่ถ้าน้ำเต็มถังแล้วก็จะปั๊มน้ำประปาขึ้นไปแทนนะครับ โดยฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เมื่อ ตัวปั๊มเนี่ยทำงานเกิน 30 นาทีนะครับ เขาก็จะทำการเช็คลูกลอยเนาะว่าถ้าลูกลอยถังพักด้านบนเนี่ย มันยังไม่มีการขยับเขยื้อนยังไม่มีการกระเตื้อง ตัวเครื่องเนี่ยก็จะตัดการทำงานไป ป้องกันในสถานะที่ตัวเครื่องทำงานโดยที่ไม่มีน้ำเนาะ ครับผม ก็ตัวนี้จะใช้ในส่วนของบอร์ด NodeMCU ครับในการ control หลักเนาะ แล้วก็ควบคุมรีเลย์ทั้งหมด3 Channel ครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเครื่องเนี่ยจะมีในส่วนของ Pilot Lamp เนาะแสดงไฟเข้านะครับ แล้วก็เป็น reset ว่าถ้าในกรณีที่ปั๊มน้ำทำงานเกิน 30 นาทีเนี่ย เขาจะหยุดการทำงานและจะทำงานกลับอีกทีเมื่อต้องมีคนมากดสวิตช์เนาะหรือกดในแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชัน blynk เนาะ blynk จะเป็นตัวนี้นะครับ โดยแอปพลิเคชัน blynk นะครับ ก็จะมีส่วนของตรงนี้เป็น LED สำหรับแสดงสถานะการทำงานปั๊มบาดาลเนาะปั๊มประปาลูกลอย 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มีสถาเป็นสวิตช์เลือกโหมดเนาะ manual auto นะครับ ถ้าเป็นโหมด manual เนี่ยก็สามารถ control ปั๊มประปาปั๊มบาดาลได้เป็น manual เลย แล้วก็มี reset switch ครับสำหรับเอาไว้ reset ในกรณีที่ปั๊มทำงานเกิน 30 นาทีนะครับ ก็ จุดต่อลูกลอยครับ ก็จะมีจุดบริเวณด้านข้างนี้นะครับ จุดที่1กับ2ตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกลอยคู่ที่1เนาะ3 4คู่2ครับ4 5 5 6คู่3ครับ แล้วก็7 8คู่ที่4เนาะ ก็3 4นะครับ คู่ที่3คู่ที่4เนาะคู่สีขาวนี้เนาะเขาจะทำงาน เป็นลูกลอยสวิตช์ถังด้านบนนะครับถังพักด้านบนเนาะถังที่2ถังที่2นะครับ ตัวที่1กับตัวที่2เนาะสีขาวเดี๋ยวผมลองยกขึ้นมานะไฟเขาจะดับไป มานี้ครับ แล้วก็ลูกลอยจุดที่ 1 กับ 2 นะครับ ก็จะเป็นถังพักด้านล่างครับ เอาไว้เช็คว่าน้ำถังพัก ของน้ำประปาเนี่ยเขามีในถังพักหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะไปเลือกใช้เป็นบาดาลเนาะ ทีนี้ในส่วนของโหมดการใช้งานนะครับ ก็จะมีเป็นโหมด manual เนาะ การทำงานของตัวเครื่องเนี่ย เขาจะต้องใช้รีเลย์2ตัวควบคู่กันนะครับ โดยรีเลย์ตัวที่ 1 นะครับ ตรงนี้เนาะ เขาจะทำการเลือก selector switch นะครับ ว่าเราต้องการใช้น้ำบาดาลหรือน้ำประปานะครับ แล้วก็จะสั่ง on รีเลย์ตัวนั้นไป แล้วก็ตัวที่ 3 ตัวนี้ครับ ก็จะทำหน้าที่ในการสั่ง start วันนี้ด้านหลักการทำงานเวลา ผมจะลองสั่ง on น้ำประปานะครับ เราสังเกตได้ว่าครับรีเลย์ตัวที่ 2 แล้วตัวที่ 3 จะทำงานนะครับ คือตัวที่ 2 เนี่ยจะเลือกว่าฉันต้องการเลือกน้ำประปานะ แล้วก็สั่ง on ประมาณนี้ ลองเป็นน้ำบาดาลครับตัวรีเลย์ก็ตัวที่ 1 จะทำงานนะครับควบคุมตัวที่ 3 เนาะตัวที่ 3 จะเป็นตัวที่สั่ง on ส่วน 1 กับ 2 จะเป็น selector switch selector ในการเลือกปั๊มเนาะ สั่งออกไป ทีนี้มาดูในโหมดการทำงาน manual บ้างครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจำลองว่า 2 ตัวนี้เขามีน้ำเนาะ วางไว้ไม่ได้เห็น2ตัวนี้เขามีน้ำนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟ ในแอปพลิเคชันติดเนาะเป็น auto นะครับ เมื่อปั๊มน้ำเมื่อถังด้านบนนะครับ ลูกลอยตกเนาะ เขาก็ทำงานสั่งเปิดปั๊มครับ ตอนนี้ถังพักด้านล่างมีน้ำนะครับ เขาจะสั่งเปิดปั๊มประปานะครับนี่ตรงนี้เนาะ พอ น้ำเต็มนะครับ ก็ตัดไปเนาะ ทีนี้มาดู หนึ่งการจำลองนะครับสมมติว่าลูกลอยหนึ่งตัวตกเนาะ ลูกลอยน้ำถังด้านล่างตก ผมจะลองยกลูกลอยตรงนั้นขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าลูกลอยในถังพักตกนะครับ เขาจะทำการ on ปั๊มบาดาลเนาะในเมื่อกี้นะครับ ที่ตัวเครื่องตัดการทำงานไปเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าลูกลอยมันตกเนาะที่จริงคือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันในการตัดการทำงานเมื่อครบกำหนดนะครับ แต่ตอนนี้ผมเซตไปที่ 10 วิเนาะ เพราะถ้ารอ 30 นาทีเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ก็เซตที่ 10 วิก็เมื่อเครื่องทำงานเกิน 10 วิครับ ตัวเครื่องจะตัดการทำงานไป สมมติว่าตอนนี้ลูกลอยตกเนาะ ลูกลอย2ตัวด้านล่างตกนะครับ คือถังพักด้านล่างไม่มีน้ำเนาะเมื่อลูกถังพักด้านบนน้ำหมดเขาจะเปิดน้ำประปานะครับน้ำบาดาลนะครับขออภัยครับเป็นน้ำบาดาลเนาะ แต่ถ้าลูกลอย2ถังล่างมีน้ำนะครับ ถ้าเขาจะย้ายไปใช้น้ำประปาเนาะ มานี้ แล้วก็เมื่อทำงานเกิน 30 นาทีนะครับ ตัวเครื่องตัดการทำงานไปเนาะแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น 10 วิก่อนแล้วกันนะครับ มันจะได้เพื่อความรวดเร็วเนาะ หรือเราสามารถสั่ง ทำงานต่อผ่านปุ่มด้านหน้าเครื่องได้นะครับ มันลูกลอยเขาตกอยู่ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ